สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับบ้านนอกเมืองไกลเมืองไทยเมืองนอกครับอยู่กรุงเทพกรุงทรขายลาบขายก้อยกับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน ผมนะครับ DAW E KEING Hunter ครับหรืออีกชื่อหนึ่งเอิ่นผมว่าบาวบังผ้าแซบนะครับเดี๋ยวผมสิผ้าหมูจากกับเมนูมื้อนี้เป็นตะกินมีคอมเมนต์ส่งมาบอกผมว่าให้กินกุ้งล็อบสเตอร์นะผมไม่มีกุ้งล็อบสเตอร์ครับผมมีแต่กุ้งแม่น้ำน้อยๆตัวน้อยๆกำลังกินครับเมนูมื้อนี้ครับผมเอิ่นมันว่ากุ้งทูโทนครับ สิพาพี่น้องมาแซ่บนำกันได้มัน พี่น้องขั้นเฮ็ดกินกับส่งให้ผมเบิ่งนำเด้อมื้อนี้เป็นเมนูกุ้งทูโทนครับมีผักแกมเป็นเขาเอิ้นว่าผัก หยังก่อน ผักเอิ้นผักหยังมันมีสองสีนะพี่น้อง ผักสลัดครับนะครับเลดโอกไหลโอกไหลยังสักอย่างนึงเลยนะแล้วก็มีบักทั่วครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศอยู่ห้องเรียนเด็กน้อยปิดเทอมครับพามาเบิ่งของกินแซ่บๆมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวสิลองซิมมึงก่อนว่าสิเด็ดขนาดใดพี่น้องพี่น้องอยากกินน้ำเนาะ ตัวแรกครับกุ้งสดๆครับพี่น้องพร้อมเลยกินกันตัวครับ แซ่บพี่น้อง บักทั่ว ได้กุ้งตัวหน่อย เพราะว่าราคามันแพงพี่น้อง ตัวหนึ่งหลายตังค์นะ มาจิกยกไก่ๆพี่น้อง เอาจะค่ำ เพื่อพี่น้องอยากกินน้ำกันครับ ความแซ่บมันอยู่ที่กุ้งครับทูโทนกุ้งลวกกับกุ้งสุก ใครสนใจวิธีการเฮ็ดส่งมาใต้คอมเมนต์นะครับที่พาพี่น้องเฮ็ดสู้กิน สุดยอดพี่น้อง เด็ดโอ๊กไรโอ๊กจักบาท ม้วนเข้าไป เป็นที่พี่ ที่ซี่เลยนะเมนูซีพี่น้อง พาพี่น้องมากินกุ้ง กุ้งโตท่วนเอ้ยทูโทนเหมือน บ้านเฮาก็เอิ้นคล้ายๆว่าเอามาย่ำพี่น้องเตะแบบทั้งดิบทั้งสุกนะครับ เฮ็ดให้ได้กินเมนู ก็เลยแซ่บ พี่น้องเฮ็ดกินน้ำกันเลยเฮ็ดกินแล้วสมัยผมเบิ่งนำ เมนูกุ้งทูโทนว้าตัว ขอแบบดิบๆจักโตพี่น้องกุ้ง นะครับขอดิบๆจักโตเพื่อมันแสบเบิ่งๆนะเอาผมจัดเลยนะ มันดิบแต่มันแทงเหงือกพี่น้องกดตี้ครับ หาหมูว่างมัน บักทั่วแก้มไปพี่น้อง แซ่บนะครับ มันจะไม่นุ่มแซ่บๆ พี่น้องเห็นบ้านกุ้งตัวใหญ่ กรุงเทพครับไส้นี่ เขาขายกันโลหนึ่ง300กว่าบาท380พี่น้อง จัดตามคำขอยั่วๆครับ บ่แม่นกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยหรอ เป็นกุ้งทั่วไปกุ้งแม่น้ำทั่วไป แซ่บเพื่อกันพี่น้อง อีกจะค่ำ เฮ็ดกินนำกันนะพี่น้องเนาะ มีคนถามผมว่าคือกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็มีความสุขพี่น้องบ่แม่นกินกันหลายคน คือกันกับอยู่ผู้เดียวครับต่างคนต่างอยู่บ่คือกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้องแต่พี่น้องก็อยู่บ้านก็แซ่บมาส่งมาผมเบิ่งนำเด้อ อ่ะอีกจากพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆครับพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ไก่ๆที่เขาสไตล์บาวบังครับเข้าไก่ๆสุดๆ แซ่บนะ ยำมะเขือ กินโอ๊กเลดโอ๊กเหรอ ทั้งใบเขาเลย อีกโต ใส่มือแล้วสอนว่าท่านใจพี่น้อง เลี้ยงข้อเขายาว แห้งกินแห้งแซ่บ ส่งมาผมมึงนั่งไปเด้อ พี่น้องขึ้นคือผมบ่ แซ่บขนาด ลองเฮ็ดเบิงสนใจไปที่เฮ็ดครับ ส่งมาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวส่งที่เฮ็ดให้ผมมีกุ๊กส่วนตัวตัว ผมคิดในใจไว้ครับ ถ้ามียอดผู้ติดตามผมครบ 1,000 คนน่ะ ผมสิเฮ็ดของไปแจกให้ครับ พี่น้องผู้ไร้บ้านกรุงเทพครับ 1,000 คน 1,000 ผู้ติดตามครับเดี๋ยวผมจะทำอาหารแจกนี่คือการเหมือนกับคนอิสลามเรียกว่าการเนียดนะครับแต่คนพุทธเขาเรียกว่า บนไว้คนพุทธนะครับนะเขาหมายถึงเขาเอื่นบนกรุงเทพอิสลามเอื่นเนียดครับผมตั้งเป้าหมายครับ 1,000 ผู้ติดตามครับพี่น้องอยู่บ้านก็เฮ็ดบุญนำผมได้ครับครบเมื่อไหร่ปุ๊บเฮ็ดแน่นอนพี่น้องซอยกันเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับเด้อกดติดตามในช่อง YouTube ครับพี่น้องอีกจักโตครับ เอาแบบมือเลยนะฮอดมือเลยบ่ใส่ซ้อนเลยได้ผมไก่ๆพี่น้องเนื้อ เอียงข้อใส่บ่แม่น ยักษ์เด้อพี่น้องเนี่ย พร้อมเด้อครับพร้อมกับเขาถึงตัว แตงให้แบบตัว เลือดอกเนาะ เด็ดอกกินอกพร้อมกับจัด ง่ายแตกพี่น้อง คือกันกับยำบักนาว แต่เนื้อกุ้งมันตัวนุ่มตัวกรอบครับเด้งสู่แขวเฮาพี่น้อง แซ่บ อย่าลืม ส่งมาผมมือนำเลยเด้อพี่น้องกินหยังก็ได้ กินนำกันแซ่บนำกันเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง กินเท่างบประมาณที่บ่าวบังพ่อจัดหาให้ สรรหาพี่น้องได้ครับเห็นบ่ ผมจะเอากุ้งจักโตเข้าปากเด้อ ใช่ไหมพี่น้องใกล้ๆยกใส่ใกล้ๆพี่น้อง1 2 3ครับ สุดยอดแห้ง ยอดสิ่งที่ขาดเหลือบ่ได้คือผัก มื้อนี้เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กเรดโอ๊กครับ โอ้สุดยอดเลยแซ่บ ยูทูบเบอร์ครับ ซอยเป็นกำลังใจเฮ็ดบุญนำกันครับ 1,000 คนติดตาม ผมเฮ็ดข้าวแจกพี่น้อง ผมเฮ็ดข้าวแจกให้กับผู้จรจัดที่อยู่ในกรุงเทพครับเพิ่นบ่มีเฮือน ผมถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจติดตาม แต่ผมจะตามคำสัญญาหรือว่าการเนี่ยกับตัวผมเองนะครับ เช็ดที่เขาแจก นะครับ การบริจาคของอิสลามสิบ่คือกันนะพี่น้อง เพิ่นว่าการให้ที่ดีเนี่ยต้อง มือขวาให้แต่มือซ้ายไม่รับรู้หมายความว่าเฮ็ดดีแต่บ่ต้องให้ใครเห็นครับแต่เมื่อไรที่มันครบ 1,000 คนติดตามผมจะทำครับพี่น้อง ผมสิเฮ็ดกับข้าวแจกพี่น้องก็ซอยเฮ็ดบุญนำกันกด1ไลค์ในช่อง YouTube ครับติดตามในช่อง YouTube ครับแล้วผมเฮ็ดข้าวแจกถือว่าพี่น้องได้เฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้กุ้งทูโทนครับเมนูยั่วพี่น้องย่ามช่วงพักเบรกพักปิดเทอมครับเห็นบ่ พี่น้องอยากกินวะพี่น้องเฮ็ดได้บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเนี่ยส่งมาให้ผมผมมีส่งสูตรไปให้ครับ ความแสบย่ำกุ้ง แต่เป็นกุ้งแม่น้ำ กำลังกินได้พี่น้องสบายๆอีกจะค่ำก่อนครับก่อนสิพบก่อนสิข้ามล่าจากพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจผมไปเด้อครับเด้อเมนูกุ้งทูโทนครับพี่น้อง เริ่มมีไทยปนลาวเลยได้พี่น้องเพราะว่าเป็นคอมเมนต์เพื่อนอยากให้ผมบอกไทย คนติดตามผมในกรุงเทพ ฟังบอก นะกุ้งจักโตเขาไกลๆพี่น้องจักบาทก่อนจากล่าครับ นี่เห็นบ่พี่น้องกุ้งสดๆลวกเด้อเนี่ยตัวนี้ตัวลวกครับตัวสุกครับพร้อมเข้าปากคำตาสวดพี่น้องพร้อมแล้วก็จวด แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันเป็นร้อยตัวก็แซ่บ คือผมบอกพี่น้อง ให้กำลังใจผมเด้อ ผมสิเฮ็ดตามที่คำผมสัญญาไว้ครับ คลิปหน้า ผมสิลงหยังสู่พี่น้องเบิ่ง กดติดตามไว้ สนใจเฮ็ดกินเองเลย สนใจคอมเมนต์มา สิส่งสูตร ส่งกุ้งผ่านเคอรี่ เพิ่นว่ากันได้นะพี่น้อง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ครับ พาพี่น้องแซ่บซ้ำนี่ครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับเด้อ ให้กำลังใจผม 1,000 คนติดตามร่วมทำบุญครับ กับ DAW E KEING Hunter บ่าวบังพาแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องครับ